สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai New Podcast รายการที่จะพาคุณเปิดโปงความจริงที่ซ่อนอยู่ในวงการการเมืองและอาชญากรรมไทย วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวสุดร้อนแรงจากการให้สัมภาษณ์ของบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กที่เปิดเผยเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติและเว็บพนันออนไลน์ซึ่งโยงใยลึกถึงระดับนักการเมืองและตำรวจชั้นผู้ใหญ่บิ๊กโจ๊กอธิบายว่าอาชญากรเหล่านี้เริ่มจากการค้ายาเสพติดก่อนขยับไปทำเว็บพนันและสุดท้ายกลายเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงเพื่อหาเงินมาซื้ออำนาจทางการเมืองจนแทนที่นักการเมืองแบบเดิมไปแล้วแต่สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือการสอบสวนคดีเหล่านี้กลับถูกขัดขวางจากตำรวจระดับสูง บางคนที่มีสายสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับร้อยเอกธรรมนัสและยังมีรายงานว่ามีการปกปิดพยานหลักฐานที่ชัดเจนจากเจ้าหน้าที่ภาคสนามอีกด้วยเรื่องนี้เป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งของความจริงหรือไม่มาติดตามไปพร้อมกันในตอนนี้ของ Thai New Podcast และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกความจริงจากเรา
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันในบทสัมภาษณ์ที่เอ่อกำลังเป็นประเด็นร้อนเลยนะครับ มาจากพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊กนี่แหละครับ
ค่ะ คลิปที่ชื่อว่าบิ๊กโจ๊กท้าชนใช่ไหมคะ
ใช่ครับบิ๊กโจ๊กท้าชน เปิดชื่อบิ๊กตำรวจคนดังทำไมปราบสแกมเมอร์ไม่คืบหน้า โอ้โห ชื่อคลิปก็ดุเดือดแล้ว เนื้อหาข้างในนี่แบบว่า เต็มไปด้วยข้อมูลที่น่าสนใจมากๆเลยครับ
อืมอืม
มันโยงไปหลายเรื่องมากเลยครับ ทั้งเรื่องเครือข่ายอาชญากรรมออนไลน์
ค่ะ พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เว็บพนันต่าง
ใช่ใช่ แล้วก็ลามไปถึงข้อกล่าวหาเอ่อการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม
ๆ ในสตชเองเลยเหรอคะ
ครับ ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองเลย แล้วก็ยังมีการพาดพิงไปถึงเอ่อความเชื่อมโยงกับการเมืองด้วย
โห นี่เรื่องใหญ่เลยนะคะเนี่ย
เรื่องใหญ่มากครับ วันนี้เราเลยจะมาพยายามเอ่อปะติดปะต่อภาพรวมที่มันซับซ้อนมากๆเนี่ยจากมุมมองแล้วก็ข้อมูลที่ทางบิ๊กโจ๊กเขาให้มานะครับ
ค่ะ
เพื่อจะดูว่าเออปัญหามันคืออะไร โครงสร้างเบื้องหลังเป็นยังไง แล้วความท้าทายจริง ๆ ในการปราบปรามอาชญากรรม พวกนี้ในปัจจุบันมันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่
ใช่ค่ะ คือความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้เลยค่ะ การพยายามเชื่อมโยงจุดต่างๆ ที่เขาพูดถึง ตั้งแต่ระดับปฏิบัติการของแก๊งพวกนี้เลยนะ ไปจนถึงโครงสร้างอำนาจที่อาจจะอาจจะเกี่ยวพันอยู่เบื้องหลัง
อืม ครับ
ทั้งในวงการตำรวจเอง หรืออาจจะโยงไปถึงระดับการเมืองด้วยซ้ำ ซึ่งข้อมูลแบบนี้ออกมามันก็กระตุ้นให้เกิดคำถามเยอะแยะเลยค่ะจริง
ครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยดีไหมครับ เรื่องที่มีการตอบโต้กันไปมา
ๆ ค่ะ เรื่องคดีเก่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่ทางสสชนภัทรแล้วก็คุณธรรมนัสพรหมเผ่าออกมาบอกว่า เอ้ยนี่มันเรื่องเก่าแล้วบิ๊กโจ๊กเขาก็ยอมรับนะ เออว่าเป็นเรื่องเก่าจริง
อ้าวยอมรับเหรอคะ
ยอมรับครับ แต่ว่าเขาก็ตั้งคำถามกลับไปได้น่าสนใจมากว่า เก่าไม่เก่าเนี่ย มันสำคัญเท่ากับว่ามันมีการทำผิดจริงไหม
อ๋อ อ ค่ะ
แล้วถ้าอาจจะมีการทำผิดจริง ทำไม ทำไมอัยการถึงสั่งไม่ฟ้องคดีนั้น อันนี้น่าคิด
มันมีความไม่ชอบมาพากลหรือเปล่า
ใช่ครับ
เขายังอ้างไปถึงว่าอาจจะมีการช่วยเหลือกัน มีตำรวจกลับคำให้การด้วย
เขาบอกว่าเป็นลูกน้องของพลตำรวจโทไตรรงค์ด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วยังพูดถึงเรื่องหมกสำนวนคดีมหนึ่งห้าเจ็ดที่เกี่ยวกับตำรวจสงขลาอีก
โห นี่เป็นการชี้เป้าไปที่ปัญหาภายในองค์กรตำรวจเองเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ชัดเจนเลย
แล้วเขาก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับ เขาอธิบายภาพใหญ่ขึ้นไปอีก พูดถึงสิ่งที่เขาเรียกว่าระบบนิเวศของอาชญากรรมพวกนี้เลย
ระบบนิเวศ
ใช่ครับ หรือเส้นทางการเติบโตที่เขาใช้คำว่าวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เคยได้ยินคำนี้อยู่
มันเป็นลำดับขั้นที่แบบโหฟังแล้วน่าตกใจเหมือนกัน เริ่มจาก
เริ่มจากอะไรก่อนคะ
เริ่มจากเงินค้ายาเสพติดก่อนเลยครับ อันนี้คือต้นทุนแรก
อ๋อ ยาเสพติด
ครับ แล้วก็เอาเงินก้อนนี้แหละไปต่อยอดทำเว็บพนัน
เว็บพนันเล็กๆก่อน
ใช่ครับ เริ่มจากเล็กๆก่อน พอเริ่มมีเงินมีทุนก็ขยายสเกล
ค่ะ
ไปทำเว็บพนันใหญ่ขึ้น อาจจะไปร่วมทุนกับคนจีน
แถวชายแดนเหรอคะ อย่างปอยเป็ดอะไรแบบนี้
ใช่เลยครับ แถวปอยเป็ด แล้วก็ไม่ได้ทำแค่เว็บพนันอย่างเดียวด้วยนะ
อ้าว มีอย่างอื่นอีกเหรอคะ
มีสิครับ ก็พ่วงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ สแกมเมอร์ที่หลอกคนไทยเรานี่แหละ
โห ครบวงจรเลยนะคะเนี่ย
ครบวงจรมาก พอได้เงินมาเยอะๆแล้วเนี่ย ขั้นต่อไปคืออะไรครับ ก็ต้องเอาเงินกลับเข้าประเทศใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วจะเอาเข้ามายังไงไม่ให้โดนจับได้ล่ะคะ เงินมันเยอะขนาดนั้น
ก็ผ่านช่องทางยอดฮิตไงครับ บัญชีม้า
อ๋อ บัญชีม้าที่ใช้ชื่อคนอื่นเปิดบัญชี
ถูกต้องครับ ใช้ชื่อคนอื่นเปิดเพื่อเลี่ยงการตรวจสอบ แล้วปลายทางของเงินพวกนี้ล่ะ ตามที่บิ๊กโจ๊กเขาอ้างเนี่ย มันไปจบที่ไหน
จุดนี้น่ากลัวที่สุดเลยค่ะ ที่เขาชี้ให้เห็นคือเงินพวกนี้มันถูกเอาไปใช้ใน
การเมือง
การเมือง
ใช่ครับ เขาอ้างว่าเอาไปใช้ซื้อเสียงเลยนะ ระบุตัวเลขด้วยว่าหัวละ ห้าพัน บาท
โห หัวละห้าพันค่ะ ซึ่งเงินจำนวนนี้มันเยอะมาก จนทำให้กลุ่มการเมืองแบบเดิมๆ หรือที่เรียกว่าบ้านใหญ่อะค่ะ
อ๋อ พวกที่ใช้เงินจากธุรกิจถูกกฎหมาย
ใช่ค่ะ พวกนั้นสู้ไม่ได้เลย ในสนามเลือกตั้งที่ใช้เงินสีเทาๆดำๆแบบนี้ขับเคลื่อน
โหฟังแล้วมันเป็นวงจรที่แบบน่ากลัวมากนะครับ จากยาเสพติดมาฟอกเงินผ่านพนัน สแกมเมอร์ แล้วเงินสกปรกพวกนี้ก็ไหลกลับเข้ามามีอิทธิพลต่อระบบการเมืองได้อีก
ถูกต้องเลยค่ะ มันเหมือนเป็นการสร้างอำนาจต่อรอง สร้างอิทธิพลที่มันหยั่งรากลึกขึ้นเรื่อยๆเลย
และประเด็นสำคัญที่เขาเน้นย้ำคืออะไรครับ เกี่ยวกับเครือข่ายพวกนี้
เขาบอกว่าเครือข่ายพวกนี้จะอยู่รอดได้ จะแข็งแกร่งได้เนี่ย มันต้องมี back
แบ็กหมายถึงผู้มีอิทธิพล
ใช่ค่ะ ต้องมี back ที่แข็งแกร่งมากๆ คอยคุ้มครองอยู่ เขาอธิบายว่าพอกลุ่มพวกนี้มีเงินเยอะขึ้นหนาขึ้น ก็จะเริ่มไปหาเส้นสายทางการเมือง ไปเข้าสังกัดพรรคที่มีเอ่อ ดี เอ็น เอ เดียวกัน หรือผู้มีอำนาจในตอนนั้น
เพื่อให้คุ้มครองว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ เป็นเกราะป้องกัน อาจจะไปถึงระดับรองนายกหรือรัฐมนตรีเลยนะที่เขาอ้าง
โอ้ ไปถึงระดับนั้นเลย แล้วพอมีแบ็กการเมืองคุ้มหัวแล้ว กลไกต่อไปมันเป็นยังไงครับ มันส่งผลต่อตำรวจในพื้นที่ไหม
ส่งผลสิคะ เขาอ้างว่าจะมีการจ่ายผลประโยชน์ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าส่วยนะคะ
อ๋อ จ่ายส่วย
ใช่ค่ะ ให้กับตำรวจระดับท้องที่เลย ผู้การจังหวัด ผู้กำกับโรงพักอะไรแบบนี้
แล้วพอจ่ายส่วยแล้วตำรวจก็
ก็อาจจะไม่กล้าจับ หรืออาจจะอ้างว่า โอ้ย มันจับยาก ฐานมันอยู่ต่างประเทศ ต้องข้ามแดนไปจับ มันยุ่งยาก มีค่าใช้จ่ายสูง
ก็เลยเลือกที่จะ
รับเงินแทน
เขาอาจจะเป็นไปได้ค่ะ เขาถึงกับยกตัวเลขว่าอาจจะเดือนละล้านนะสำหรับผู้กำกับหรือผู้การเดือนละล้าน
ค่ะ ซึ่งเขาบอกว่านี่มันแค่เศษตังค์สำหรับเครือข่ายใหญ่ ๆ พวกนี้
โห ฟังดูแล้วปัญหามันฝังรากลึกจริง ๆ นะครับเนี่ย แล้วเขายังอ้างไปไกลกว่านั้นอีก บอกว่านักการเมืองผู้ใหญ่ที่รับกลุ่มพวกนี้เข้าสังกัด ก็อาจจะรู้ที่มาของเงินนะ
รู้เหรอคะ รู้ว่าเป็นเงินผิดกฎหมาย
เขาอ้างว่าอาจจะรู้แต่ก็ยังมีการรับเงินสนับสนุนเข้าพรรคอยู่ดี
โห มีตัวเลขไหมคะว่าเท่าไหร่
มีครับ เขาอ้างตัวเลขสูงถึง สองร้อย ล้านบาทเลยนะ
สองร้อย ล้าน นี่เป็นข้อกล่าวหาที่แรงมากเลยนะคะ
แรงมากครับ
ถ้าถ้าข้อมูลนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ มันจะสะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างที่แบบอันตรายมากๆอะ
อันตรายยังไงครับ
คือการที่ระบบอุปถัมภ์การเมืองแบบพรรคพวกเนี่ย มันอาจจะถูกใช้เป็นเครื่องมือปกป้องเครือข่ายอาชญากรรมได้เลย
ทำให้กฎหมายบังคับใช้ได้ไม่ได้เต็มที่
ใช่ค่ะ ไม่ตรงไปตรงมา แล้วที่แย่ที่สุดคือ มันเปิดช่องให้เงินผิดกฎหมายไหลเข้าระบบการเมืองได้ง่าย ๆ เลย ซึ่งมันกัดกร่อนความน่าเชื่อถือของประชาธิปไตยเรามาก ๆ เลยนะ
อืม จริงครับ ทีนี้มาถึงประเด็นที่น่าจะเอ่อเป็นไฮไลท์เลยที่บิ๊กโจ๊กพยายามจะสื่อว่าทำไมทำไมการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์พวกนี้มันถึงดูไม่ค่อยคืบหน้า
ค่ะ
เขาไม่ได้กล่าวหาใครตรงๆนะครับ แต่เป็นการตั้งข้อสังเกต
เกี่ยวกับความสัมพันธ์ส่วนตัว
ใช่ครับ ความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างบุคคลในตำแหน่งสำคัญสำคัญในวงการตำรวจ กับคุณธรรมนัสพรหมเผ่า
อ๋อ แล้วการเมืองคนดัง
ครับผม รุ่นเตรียมทหารกับคุณธรรมนัส
อ๋อ เพื่อนร่วมรุ่นกัน
ถัดมาพลตำรวจโทไตรรงค์คนที่มีประเด็นเรื่องลูกน้องกลับคำให้การนั่นแหละ
ค่ะ
คนนั้นเป็นยังไงคะ
เขาถูกเรียกว่าน้องเสหิ ซึ่งบิ๊กโจ๊กก็พยายามโยงว่าเป็นชื่อเล่นที่เชื่อมกับเครือข่ายคุณธรรมนัส
อืม
มีอีกไหมคะ
ยังมีอีกครับ ผู้การจังหวัดสงขลาคนปัจจุบัน ก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับทั้งผบตรและคุณธรรมนัส
โห สามคนเลย
ยังครับ ยังไม่หมด ผู้การจังหวัดตากที่คุมชายแดนแม่สอดจุดสำคัญเลย
ค่ะค่ะ
ก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับทั้งผบตรและคุณธรรมนัสเหมือนกัน
โอ้โห นี่มัน บังเอิญหรือเปล่าคะเนี่ย
นั่นแหละครับ ประเด็นที่บิ๊กโจ๊กย้ำเลย เขาไม่ได้บอกว่าใครผิดนะ แต่ตั้งคำถามกับสังคมว่าการที่คนที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันแบบเนี้ยมาอยู่ในตำแหน่งสำคัญสำคัญพร้อมกันหมดในช่วงเวลาแบบเนี้ย มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญจริง ๆ หรือ หรือมันอาจจะส่งผลกระทบต่อการทำหน้าที่ปราบปรามอาชญากรรมหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ ชวนคิดมากจริง ๆ ค่ะ
เขายังพูดเหมือนกับเอ่อเชียร์ให้คุณธรรมนัสใช้โอกาสนี้พิสูจน์ตัวเองด้วยนะ
ยังไงคะ
บอกว่าให้ตัดนิ้วร้ายซะ จัดการปัญหาพวกนี้เพื่อเรียกความเชื่อมั่นกลับมา
อ๋อ ค่ะ การตั้งข้อสังเกตเรื่องความสัมพันธ์แบบนี้ในทางปฏิบัติมันสะท้อนความกังวลเรื่องอะไรคะ
มันสะท้อนเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนครับ หรือ conflict of interest
ค่ะ conflict of interest
คือไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นจริงโดยตั้งใจหรือไม่ก็ตามนะ
ค่ะ
แต่แค่สังคมรับรู้ว่า เอ๊ะ ผู้มีอำนาจฝ่ายการเมืองกับผู้บังคับใช้กฎหมายในตำแหน่งสำคัญที่เกี่ยวกับคดีเนี่ยเขาสนิทกัน มันก็ทำให้คนอดสงสัยไม่ได้แล้วถึงความเป็นกลางในการบังคับใช้กฎหมาย
ใช่ค่ะ มันบั่นทอนความน่าเชื่อถือได้จริง
นอกจากเรื่องความสัมพันธ์แล้ว เขายังวิจารณ์เรื่องแนวทางการทำงานปัจจุบันด้วยใช่ไหมครับ
ๆ ใช่ค่ะ เหมือนเขาจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ กับสิ่งที่เขามองว่ามันล่าช้า
ล่าช้าในการปราบปราม
ใช่ค่ะ แล้วก็วิจารณ์เรื่องการตั้งคณะอนุกรรมการปราบปรามไซเบอร์ชุดใหม่ขึ้นมา
อ้าว ตั้งชุดใหม่ไม่ดีเหรอครับ
คือเขามองว่ามันมีประเด็นตรงที่พลตำรวจโทไตรรงค์ซึ่งยังมีเรื่องลูกน้องเก่ากลับคำให้การในคดีที่อาจจะเกี่ยวเกี่ยวกันเนี่ย เข้าไปเป็นหนึ่งในคณะทำงานชุดนี้ด้วย
อ๋อ ครับครับเข้าใจแล้ว
แล้วเขาก็ยังเปรียบเทียบไปถึงแนวทางของผบตรคนปัจจุบันด้วย
ว่ายังไงครับ
ว่าดูเหมือนจะเน้นให้ตำรวจไปประชาสัมพันธ์ ให้ความรู้ประชาชนเรื่องภัยออนไลน์
อืม ก็เป็นเรื่องดีใช่ไหมล่ะครับ ประชาสัมพันธ์เนี่ย
ก็ดีค่ะ แต่เขามองว่ามันอาจจะยังไม่ใช่การแก้ที่ต้นตอจริง ๆ เมื่อเทียบกับการทุ่มเททรัพยากรไปสืบสวนสอบสวนจับกุมตัวการใหญ่
โดยเฉพาะพวกที่อยู่ต่างประเทศ
ๆ ใช่ค่ะ การปฏิบัติการเชิงรุกข้ามแดนไปจับพวกหัวโจกที่อยู่เบื้องหลังจริง
งานวิจารณ์แบบนี้ก็เหมือนตั้งคำถามเรื่องลำดับความสำคัญ ว่าจะเน้นแก้ที่ปลายเหตุ หรือจัดการที่ต้นตอ
ๆ ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นว่าไอ้การทำงานเชิงรุกที่เขาพูดถึงเนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไง เขาก็เลยยกตัวอย่างคดีดังในอดีตที่เขาเคยทำมาเทียบให้ดู
อ๋อ คดีไอโก้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คดีไอโก้ที่ใช้ไม้เบสบอล ตีไฮโซเชอรี่เสียชีวิตหลายปีก่อน แล้วหนีไปกบดานที่กัมพูชา
จำได้ครับ คดีนั้นดังมาก
ค่ะ เขาเล่าถึงความยากลำบากเลยนะ ว่าต้องส่งทีมสืบสวนข้ามไปตามหาตัวเป็นเดือนๆในหมู่บ้านชาวประมงที่แบบห่างไกลมาก
โห ต้องใช้ความพยายามน่าดู
ใช่ค่ะ แล้วต้องประสานงานใกล้ชิดกับทางการกัมพูชาตอนนั้น โดยเฉพาะกับพลเอกซาวซกคาที่เขาเรียกว่าพี่หวดนะคะ
อ๋อ มีความสัมพันธ์ที่ดีกัน
น่าจะอย่างนั้นค่ะ จนสุดท้ายก็ตามจับตัวไอโก้กลับมาดำเนินคดีที่ไทยได้สำเร็จ
ศาลตัดสินจำคุกไปเยอะเลยครับตอนนั้น
ใช่ค่ะ สามสิบสี่ ปี
การยกตัวอย่างคดีนี้ขึ้นมามันมีเป้าหมายอะไรครับ
ชัดเจนเลยค่ะ มีสองอย่าง หนึ่ง คือ เพื่อจะบอกว่าในใดแนวทางการทำงานแบบถึงลูกถึงคนของฉันในอดีตมันได้ผลนะ มันจับตัวจริงได้
สร้างความชอบธรรมให้ตัวเองว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ และสองคือ เพื่อใช้เปรียบเทียบเชิงวิจารณ์ว่า แล้วปัจจุบันล่ะ กองบัญชาการไซเบอร์ หรือบชสท ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อปราบปรามเรื่องนี้โดยตรงเนี่ย ได้ทำงานเชิงรุกข้ามแดนไปไล่จับตัวการใหญ่ ๆ แบบที่เขาเคยทำบ้างไหม อย่างไร
เป็นการตั้งคำถามที่แรงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาถึงอีกประเด็นสำคัญมาก ๆ ของบทสัมภาษณ์นี้เลย คือการอ้างถึงเอกสารรายงานสืบสวนที่มีการเอามาโชว์ในรายการด้วย
อ๋อ ที่เป็นกระดาษปึก ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ บิ๊กโจ๊กยืนยันเลยนะว่าเคยเห็นเอกสารแบบนี้ และเป็นของจริง
ในนั้นมีอะไรบ้างคะ
เขาบอกว่ามีรายละเอียดครบเลย ทั้งชื่อผู้ต้องสงสัย รูปภาพ บัญชีธนาคารที่ใช้ ข้อมูลการเดินทางเข้าออกประเทศ รถยนต์ที่ใช้ หรือแม้แต่แชทไลน์ที่คุยกันเรื่องผิดกฎหมาย
โอ้ละเอียดขนาดนั้นเลย
ครับ และประเด็นที่เขาเน้นย้ำคืออะไรทราบไหมครับ
คืออะไรคะ
คือเอกสารรายงานฉบับเนี้ยมันทำขึ้นโดยชุดทำงานภายใต้การดูแลของพลตำรวจโทไตรรงค์
อ๋อ คนเดิม
ใช่ครับ และมีนายตำรวจระดับผู้การอีกสองคนรับทราบข้อมูลในรายงานนี้ด้วย คือพลตำรวจตรีทินกรรังมาศกับพลตำรวจตรีเขมรินทร์หัตถศิริ
ค่ะ ชื่อในคลิปอาจจะคลาดเคลื่อนนิดหน่อย
ใช่ครับ ซึ่งมันหมายความว่าอะไร หมายความว่าผู้บังคับบัญชาระดับสูงเหล่านี้ รู้เห็นข้อมูลการกระทำผิด
รู้ว่ามีการทำผิด
ใช่ครับ ซึ่งเขาอ้างว่าเกี่ยวกับเงินหมุนเวียนเป็นพันล้านบาทเลยนะ
พันล้าน
รู้มาตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดเรื่องลูกน้องในทีมไปกลับคำให้การทีหลังซะอีก
โอ้โห ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ข้ออ้างว่าไม่รู้เรื่องนี่ ฟังไม่ขึ้นเลยนะคะ
ถูกต้องครับ การอ้างเอกสารชิ้นนี้มันเหมือนเป็นการทิ้งไพ่ใบสำคัญเลย
ใช่ค่ะ เพราะมันชี้ว่าอาจจะมีหลักฐานที่เป็นรูปธรรมจริง ๆ และพยายามจะบอกว่าผู้ใหญ่รับรู้เรื่องแล้ว แต่ทำไมทำไมคดีมันถึงดูเหมือนจะสะดุด หรือไม่คืบหน้าไปเท่าที่ควร
อื ม
มันก็เลยเกิดคำถามตัวใหญ่เลยค่ะ เกี่ยวกับความโปร่งใส ความรับผิดชอบภายในองค์กรตำรวจเอง ว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมข้อมูลในรายงานกับสิ่งที่เกิดตามมามันดูไม่สอดคล้องกันเลย
ครับถ้าให้สรุปภาพรวมจากบทสัมภาษณ์ทั้งหมดนี้เลยนะครับ เราจะเห็นภาพเครือข่ายอาชญากรรมออนไลน์ที่มันเอ่อซับซ้อนมาก
ค่ะ ซับซ้อนจริง ๆ
มีเงินทุนมหาศาลจากเว็บพนันจากสแกมเมอร์ และที่น่ากังวลที่สุดคือข้อกล่าวหาเรื่องความเชื่อมโยงที่อาจจะไปถึงผู้มีอำนาจ
ทั้งในวงการตำรวจเองและการเมืองด้วย
ใช่ครับ
ข้อกล่าวหา เรื่องการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมก็ดี หรือการแต่งตั้งคนที่อาจจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนมาดูแลคดีสำคัญสำคัญก็ดี มันกลายเป็นคำถามใหญ่มากๆเลยค่ะ ถึงประสิทธิภาพและเอ่อความจริงใจในการแก้ปัญหาอาชญากรรมร้ายแรงพวกนี้
ซึ่งมันกระทบกับประชาชนเยอะมากนะครับ เรื่องพวกนี้
ใช่ค่ะ กระทบเป็นวงกว้างเลย
แต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องมองอีกมุมด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ สิ่งที่เราต้องตระหนักควบคู่กันไปก็คือ ข้อกล่าวหาทั้งหมดนี้มันมาจากนายตำรวจระดับสูงท่านหนึ่ง ซึ่งปกติก็ควรจะมีน้ำหนักน่าเชื่อถือ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันอาจจะมีเรื่องแรงจูงใจส่วนตัว หรือความขัดแย้งภายในองค์กรตำรวจเองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
เป็นปัจจัยแวดล้อม
ใช่ค่ะ ดังนั้นเวลาเราฟังข้อมูลเราก็ต้องฟังอย่างรอบด้าน แล้วก็รอการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างเป็นกลาง โปร่งใสจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ
แน่นอนครับ ข้อมูลชุดนี้ที่ออกมามันท้าทายความเชื่อมั่นในระบบยุติธรรม การบังคับใช้กฎหมายเรามาก ๆ เลย คำถามสุดท้ายที่อยากจะชวนคิดต่อนะครับ ก็คือในสถานการณ์ที่ข้อมูลมันซับซ้อน แล้วก็อาจจะเกี่ยวพันกับผู้มีอิทธิพล เยอะแยะไปหมดแบบนี้
ค่ะ
สังคมเราจะมีกลไกอะไรที่จะช่วยตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องแบบนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อืม เป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ
แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงครับว่า การต่อสู้กับอาชญากรรมยุคใหม่ที่มันมีทั้งเรื่องเทคโนโลยี เรื่องอำนาจการเมืองเข้ามาเกี่ยวเนี่ย มันจะดำเนินไปอย่างตรงไปตรงมา แล้วก็ปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนได้อย่างแท้จริง
นั่นสินะคะ จะมีกลไกอะไรมาสร้างความมั่นใจตรงนี้ได้ เป็นเรื่องที่เราต้องหาคำตอบกันต่อไปค่ะ